กราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะ วันนี้ผมเอเลนเยเกอร์ เราจะมาทำ Siren Head ปะทะบ้านกันเย่โยยา อันนี้มีแขกรับเชิญแต่เอเลนมันถอดเสื้อ มันไม่ดีนะ มันก็ต้อง
เราใส่ชุดแบบนี้ใช่ไหม
ฮะ ว่าไงนะ ว่าไงนะลูก
เราใส่ชุดแบบนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะ นี่คือชุดโปรดของพวกเรา เย
เย้
โอ้เคต่อไปสร้างบ้านต่อ
เอาละเราต้องไปสร้างบ้านต่อแป๊บหนึ่งเอเลน
โอเคนี่ไงบ้านแรกที่ต้องสู้ Siren Head นะครับ
เอเลนขอใส่หมวกก่อนไหนลูกนายลองพูด
แล้วมันบั๊ก
กับท่านผู้ชมสิ
นี่ไงนี่คือบ้านแรกนั่นก็คือบ้านที่ทนทานที่สุดในโลก
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งอย่าพึ่งจะขอเปลี่ยนมุมมองก่อนเพื่อน บ้านแรกทนทานไหมเพื่อน
ทน Siren Head จับเรากินไม่ได้อะ เราจะได้ดูโมเดล Siren Head ด้วยใช่ไหม
ใช่แป๊บหนึ่งนะเฮ้ boyfriend
อะไรล่ะ
ไหนนายลองพูดสิว่า
หวัดดี
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้
เห็นไหมเขาน่าสงสัย
เฮ้
อันนี้ผมเล่น 1.17 นะ เวอร์ชันที่เพิ่งอัปเดตเข้ามา เร็ว บ้านแรกอ่ะลูกนำเสนอเลย
อันหนึ่งเราต้องนำเสนอบ้านก่อนดูโมเดล Siren Head เนาะนี่คือบ้านแรก
บ้านแรกเท่ไหมล่ะ ถ้าผู้ชม
มันคือเต็นท์นะ
ถ้าเท่ก็กด1
อ่ะ
ถ้าไม่เท่ก็กด2ผมว่าไม่เท่
ฮะแล้วใครเป็นคนสร้างอะ
เร็ว ไม่รู้ เร็วรีบๆไหนโมเดล
แป๊บนึงสิต้องมีสิ่งนี้
อะไรเหรอ
ทางเข้าก่อนเข้านี่ไงนี่คือโมเดล Siren Head
ไหนให้ท่านผู้ชมดู เท่ไหมล่ะ
มันคือ Siren Head Add-on V3 อย่าลืมไปโหลดลิงก์นี้กันด้วยนะครับ
ว้าว
ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ มันมีหลายตัวเลยไม่ใช่แค่
มันตายแล้ว
Siren Head วัด
โอเค
ทำไมมาเป็นแบบนี้เนี่ยเพื่อน
ครับ
มันตายเดี๋ยว ทำไมบั๊ก
ช่างมันของผมมันบั๊กผมไม่ได้นี่ไม่ใช่ map ผม เร็ว
น่าสงสัย
นี่เดี๋ยวผมจะพาชมในบ้านในบ้านจะมีตะเกียงโง่ๆหนึ่ง นะครับ แล้วก็จะมีพรมสีแดง
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับ
มันไม่มีหรอกเพื่อน
นะ
จะมีพรมสีแดงมาผมจะเตรียมกล้องส่องทางไกลไว้คนละอันนะ
มาเดี๋ยวผมจะไปเสก Siren Head แล้วผมจะปรับโหมดมีชีวิต
เอ
ผมมีอยู่
ไฟ
เลนขอถอดหมวกก่อน
แล้ว ผมมีอยู่แล้ว
เอเลนต้องถอดหมวกเป็นการส่วนตัวก่อนครับ เอเลนไม่อยากใส่เสื้อมันเอเลนต้องใส่เสื้อมัน
เตรียมอาวุธไว้ด้วย
ไม่เหมาะกับเด็กคลิปนี้ปลอดภัยนะครับ
อย่างเช่นธนู
ไม่เอา
เดี๋ยวผมจะเตรียมเพราะว่ามันอันตราย Siren Head มันมองไม่เห็นมันไม่มีตา หรือเปล่า
นี่ก็คือตัวของมอนนะครับมีแค่3ตัวเอง
มีสิมี headlight ด้วย
เอามี headlight ด้วยเหรอ
ผมก็จะเตรียมธนูด้วยครับ
นี่ เราจะใส่อันนี้ไว้ในบ้าน
ฮะ
เพื่อจับเราจะใส่ไว้ข้างนอกเพื่อจับว่า Siren Head มายัง
โอ้ อีกแล้วจะออกยังไงนะ
เราเล่น
ใส่ไว้ข้างบ้านดิ
ฉันไม่ทำหรอก
โอเคมาไปเสก Siren Head ด้วยนะ
เด็กเลย
งั้นเรามาเริ่มกันเลย
โอเค
ตอนนี้เราได้
ไป
เสก Siren Head แล้วเปิดให้ Siren Head จะ
โจมตี
เปิดให้ Siren Head โจมตีเร็ว
แป๊บนึงนะ
บอยเฟนเข้ามา เปิดให้ Siren Head โจมตี
ไม่มีประตูด้วย
แล้วจะรอดยังไงเหรอเพื่อน
ฮะ
แล้วจะรอดยังไงอ่ะ
ก็ซ่อนตัวไง
จริงเหรอ
ให้บอยเฟรนออกมาก่อนบอยเฟรนมัน
บอยเฟนออกไปเลยเอกาก
ก็ได้ฉันเป็นตัวล่อใช่ไหม
ไม่ต้องอาริฟเข้ามา
ใช่
อี
นี่คนนี้เขาชื่อว่าอาริฟนะ
มา
ไปเลย
เฮ้ยมันมายังได้ยินเสียงก็
นี่ Siren Head
มาแล้วมาแล้ว
มาอาริฟเข้ามา
มาแล้ว Siren Head
เข้ามา
ตอนนี้ Siren Head มีท่าทางเจ็บปวดนะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเดี๋ยวอยากรู้ว่ามันทำมาเป็นยังไง
ผมยิงธนูใส่
I love for fish
ออกมา
เร็วเข้ามา
อาริฟถอยดิจะดูเอา
โอ้ย อันจะยิงธนูใส่มัน
เอา
ถอยซะเจ้าเด็กดื้อ
เอา เซวิ่งไปไหนอะ
ไม่รู้
ตอนนี้เกิดอาการแล้วครับ
อันนี้มันบั๊กขอ ลองใหม่
แป๊บนึงแป๊บนึง Siren Head กลับมานี่ ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ เท่ไปล่ะครับ อ้าว
ยังไงมาใช้คลื่นเสียง
โอ้ เจ็บเจ็บ
เข้าบ้านก่อน
ผมตายแล้วครับ
ตอนนี้บอยเฟนได้ตายแล้วหนึ่ง
มันวิ่งตามหลังมาแล้ว ยังไม่ต้องเกิด
ตอนนี้ ไม่รู้ว่าผมจะตายตอนไหน
เอ้ยมันทำอะไร
ผมคิดว่าวันนี้ผมจะยังไม่ตาย
หน่อยมันจะยกเราแล้ว มันเหยียบบ้านเราอยู่ทำไม
จริงเหรอ
อย่าเพิ่งเกิด
ผมตายแล้ว
แต่ผมจะลองออกไปดูนะครับ
อย่าออกเลยแต่ตาย
ไม่เชื่อ
ไปยังไง
เฮ้ยนี่มันอะไร
โอ้โหไม่เคยนึก
อ้าผมโดนจับท่าน่าเกลียดมั้งเลย
อ้า
เอือกนี่ใจเฮตายแล้วนะครับเหลือแต่เสื้อ
ไม่จริง
ผมเกิดแล้วครับ
เกิดเลยครับ
มาบ้านแรกจะไม่สำเร็จ
ผมโดนจับแล้วครับบ้านแรกไม่สำเร็จฆ่าใจเฮดเลยครับผมยังโดนจับอยู่เลยผมลอยได้อยาก
ยิงใส่เลย
ตอนนี้ผมตายเร็วๆนะครับผมไม่น่าออกไปเลย
ตายซะ ตายซะ
ถือว่าบ้านแรกไม่สำเร็จมาดูบ้านสองกันเถอะ
ถือว่าบ้านแรกไม่สำเร็จนะครับ
หยุดเวลา
ถือว่าบ้านแรกไม่สำเร็จ
เตรียมดัก
งั้น
แล้ว
รอสักครู่นะครับขอสร้างก่อน
ไม่ใช่ขอไปโหลดแมปก่อน ใช่ไหม อันนี้อะไรใครเล่นมา
แมป ก็
เล่นไฟเลนนะ
ผมขอจบก่อนแค่นี้นะครับพี่น้องผมจะไปซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่
ไปมา